สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะ ชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะ วิดีโอยาวนานนิดนึงนะคะ นักเรียน แล้วคุณครูก็สั่งงานไปค่อนข้างเยอะนะคะ นักเรียนฟังวิดีโอดีๆ แล้วก็ ดูเนื้อหานะคะว่าหัวข้อ เขียนอะไรนะคะ นักเรียนค่อยๆทำไปนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่อง การคูณทศนิยมที่มีผลคูณ เป็นทศนิยม ไม่เกิน3ตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
การคูณทศนิยมที่มีผลคูณเป็นทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่ง มาดูการคูณจำนวนนับกับทศนิยมกันนะครับ พิจารณาส่วนที่ระบายสี จากรูปนะครับ แสดงว่า 0.2 บวก 0.2 บวก 0.2 เท่ากับ 0.6 0.2 บวก 0.2 บวก 0.2 เขียนในรูปการคูณได้ 3 คูณ 0.2 ดังนั้น 3 คูณ 0.2 เท่ากับ 0.6 มาดูกันต่อนะครับ พิจารณาส่วนที่ระบายสี 0.27 กับ 0.27 จะได้เป็น 0.54 จากรูปนะครับ แสดงว่า 0.27 บวก 0.27 เท่ากับ 0.54 0.27 บวก 0.27 เขียนในรูปการคูณได้ 2 คูณ 0.27 ดังนั้น 2 คูณ 0.27 เท่ากับ 0.54 อีกสักตัวอย่างนะครับ พิจารณาส่วนที่ระบายสี 0.145 กับ 0.145 กับ 0.145 จะได้เป็น 0.435 จากรูปนะครับ แสดงว่า 0.145 บวก 0.145 บวก 0.145 เท่ากับ 0.435 0.145 บวก 0.145 บวก 0.145 เขียนในรูปการคูณได้ 3 คูณ 0.145 ดังนั้น 3 คูณ 0.145 เท่ากับ 0.435 นักเรียนครับ การคูณจำนวนนับกับทศนิยม อาจทำได้โดยการบวกทศนิยมซ้ำๆกัน และจำนวนของทศนิยมที่นำมาบวกกันต้องเท่ากับจำนวนนับนั้น
การหาผลคูณโดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน พิจารณา 4 คูณ 0.8 4 คูณ 0.8 เท่ากับ 4 คูณ เศษ 8 ส่วน 10 0.8 ก็คือเศษ 8 ส่วน 10 นะครับ 4 คูณ เศษ 8 ส่วน 10 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปนี้ได้นะครับ 4 คูณ 8 ทั้งหมดส่วน 10 เท่ากับ คูณตัวเศษก่อนนะครับ 4 คูณ 8 เท่ากับ 32 ส่วน 10 เศษ 32 ส่วน 10 เท่ากับ 3.2 เขียนเศษ 32 ส่วน 10 ในรูปทศนิยม 1 ตำแหน่ง ดังนั้น 4 คูณ 0.8 เท่ากับ 3.2 นะครับ การหาผลคูณโดยวิธีลัด พิจารณาการหาผลคูณต่อไปนี้ 7 คูณ 0.25 เท่ากับ 7 คูณ 0.25 เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ 25 ส่วน 100 เท่ากับ 7 คูณ เศษ 25 ส่วน 100 สามารถเขียนได้อีกรูปหนึ่ง คือ 7 คูณ 25 ส่วน 100 คูณตัวเศษก่อนนะครับ 7 คูณ 25 เท่ากับ 175 ส่วน 100 ดังนั้นจึงเท่ากับ 1.75 นะครับ หรืออาจใช้วิธีลัดดังนี้นะครับ ขั้นที่ 1 หาผลคูณของ 7 คูณ 25 5 คูณ 7 เท่ากับ 35 ใส่ 5 ทด 3 2 คูณ 7 เท่ากับ 14 ทด 3 เป็น 17 จึงเท่ากับ 175 ขั้นที่ 2
กำหนดตำแหน่งทศนิยมของผลคูณเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง
ดังนั้น 7 คูณ 0.25 เท่ากับ 1.75 นะครับ
การคูณจำนวนนับกับทศนิยม หาผลคูณเช่นเดียวกับการคูณจำนวนนับ และผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยมที่มีจำนวนตำแหน่งทศนิยมตามที่โจทย์กำหนด เปรียบเทียบผลคูณของ 4 คูณ 0.7 และ 0.7 คูณ 4
4 คูณ 0.7 7 คูณ 4 เท่ากับ 28 ดังนั้น 4 คูณ 0.7 เท่ากับ 2.8 นะครับ 0.7 คูณ 4 0.7 คูณ 4 เท่ากับ เศษ 7 ส่วน 10 คูณ 4 เท่ากับ เศษ 7 คูณ 4 ส่วน 10 คูณตัวเศษก่อนนะครับ 7 คูณ 4 เท่ากับ 28 ส่วน 10 จะได้เท่ากับ 2.8
จะเห็นได้ว่า 2.8 เท่ากับ 2.8 ดังนั้น 4 คูณ 0.7 เท่ากับ 0.7 คูณ 4 นั่นเอง การคูณทศนิยมกับจำนวนนับ หาผลคูณได้เช่นเดียวกับการคูณจำนวนนับกับทศนิยม และผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยมที่มีจำนวนตำแหน่งทศนิยมเท่ากับจำนวนตำแหน่งทศนิยมที่โจทย์กำหนด ตรวจสอบผลคูณทางขวากับผลคูณทางซ้ายโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับ 12 คูณ 0.8 กับ 0.8 คูณ 12 ใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ 24 คูณ 1.75 กับ 1.75 คูณ 24 ใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ 7 คูณ 3.146 3.146 คูณ 7 ใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ 9 คูณ 4.58 กับ 4.58 คูณ 9 ใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ นักเรียนครับ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับ เมื่อสลับที่กันผลคูณยังคงเท่าเดิมนะครับ มาดูการคูณทศนิยมกับทศนิยมกันนะครับ การคูณทศนิยม1ตำแหน่งกับทศนิยม1ตำแหน่ง หาผลคูณของ 0.3 คูณ 0.5 จากรูปที่1นะครับ รูปที่1ถูกแบ่งเป็น10ส่วนเท่าๆกัน เขียนแสดงส่วนที่ระบายสีด้วยเศษ5ส่วน10หรือ 0.5 รูปที่2นะครับ รูปที่2เขียนแสดงส่วนที่ระบายสีฟ้าด้วยเศษ3ส่วน10ของเศษ5ส่วน10หรือ 0.3 ของ 0.5 จากรูปแสดงว่า 0.3 คูณ 0.5 เท่ากับ 0.15 วิธีคิดคำนวณการหาผลคูณของทศนิยมโดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน 0.3 คูณ 0.5 เท่ากับเศษ3ส่วน10คูณเศษ5ส่วน10นำตัวเศษคูณกับตัวเศษนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะครับจะได้เป็น3คูณ5ส่วน10คูณ10 3คูณ5เท่ากับ15 10คูณ10เท่ากับ100จะได้เท่ากับเศษ15ส่วน100เศษ15ส่วน100เท่ากับ 0.15 นักเรียนครับ 0.3 เป็นทศนิยม1ตำแหน่ง 0.5 เป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้คือ 0.15 เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ดังนั้น 0.3 คูณ 0.5 เท่ากับ 0.15 นะครับ ทีนี้มาหาผลคูณโดยวิธีลัดกันนะครับ หาผลคูณโดยวิธีลัดดังนี้ 0.3 คูณ 0.5 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 ดังนั้น 0.3 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง คูณ 0.5 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เท่ากับ 0.15 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ผลคูณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ นักเรียนครับ การคูณทศนิยมกับทศนิยม อาจหาผลคูณได้โดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน การคูณทศนิยม 1 ตำแหน่งกับทศนิยม 1 ตำแหน่ง นำมาคูณเช่นเดียวกับการคูณจำนวนนับ ผลคูณที่ได้จะมีจำนวนตำแหน่งของทศนิยม เท่ากับผลบวกจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกัน การคูณทศนิยม 1 ตำแหน่งกับทศนิยม 2 ตำแหน่ง หาผลคูณของ 1.2 คูณ 3.24 ใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน 1.2 คูณ 3.24 ทำทศนิยมให้เป็นเศษส่วนกันนะครับ จะได้เท่ากับเศษ 12 ส่วน 10 คูณเศษ 324 ส่วน 100 ทีนี้นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ จะได้เท่ากับเศษ 12 คูณเศษ 324 ส่วน 10 คูณส่วน 100 จะได้เศษ 3,888 ส่วน 1,000 เขียนในรูปทศนิยมจะได้เท่ากับ 3.888 ดังนั้น 1.2 คูณ 3.24 เท่ากับ 3.888 ทีนี้มาใช้วิธีลัดกันนะครับ 324 คูณ 12 4 คูณ 2 ได้ 8 2 คูณ 2 ได้ 4 3 คูณ 2 ได้ 6 ต่อไปนะครับ 4 คูณ 1 ได้ 4 2 คูณ 1 ได้ 2 3 คูณ 1 ได้ 3 นำมารวมกันจะได้เท่ากับ 3,888 แบบนี้นะครับ ดังนั้น 1.2 คูณ 3.24 เท่ากับ 3.888 นักเรียนครับ การคูณทศนิยม 1 ตำแหน่งกับทศนิยม 2 ตำแหน่ง ใช้วิธีการเดียวกันกับการคูณทศนิยม 1 ตำแหน่งกับทศนิยม 1 ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง การคูณทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งกับ 10 100 และ 1,000 23.5 คูณ 10 เท่ากับ 235.0 31.76 คูณ 10 จะได้เท่ากับ 317.60 สังเกตว่าผลคูณได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมของ 23.5 และ 31.76 ไปทางขวา 1 ตำแหน่ง 23.5 คูณ 100 จะได้เท่ากับ 2,350.0 31.76 คูณ 100 จะได้เท่ากับ 3,176.00 สังเกตว่าผลคูณได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมของ 23.5 และ 31.76 ไปทางขวา 2 ตำแหน่ง 23.5 คูณ 1,000 เท่ากับ 23,500.0 31.76 คูณ 1,000 เท่ากับ 31,760.00 สังเกตว่าผลคูณได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมของ 23.5 และ 31.76 ไปทางขวา 3 ตำแหน่ง การคูณทศนิยมกับ 10 100 และ 1,000 ผลคูณได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมของตัวตั้งไปทางขวา 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง และ 3 ตำแหน่งตามลำดับ การคูณทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งกับจำนวนนับที่เป็นพหุคูณของ 10 100 และ 1,000 มาดูตัวอย่างแรกนะครับ หาผลคูณของ 0.3 คูณ 20 0.3 คูณ 20 เท่ากับ 0.3 คูณ วงเล็บเปิด 2 คูณ 10 วงเล็บปิด นักเรียนครับ เขียน 20 ในรูปการคูณได้ 2 คูณ 10 นั่นเอง ทีนี้ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณนะครับ จะได้เท่ากับวงเล็บเปิด 0.3 คูณ 2 วงเล็บปิด คูณ 10 จะได้เท่ากับ 0.6 คูณ 10 เท่ากับ 6.0 หรือ 6 นักเรียนครับ ข้อสังเกต ผลคูณได้จากการคูณทศนิยมกับจำนวนในหลักสิบคือ 2 แล้วเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา 1 ตำแหน่ง ตัวอย่างต่อมานะครับ หาผลคูณของ 0.45 คูณ 300 0.45 คูณ 300 นักเรียนครับ เขียน 300 ในรูปการคูณได้ 3 คูณ 100 จะได้เท่ากับ 0.45 คูณ วงเล็บเปิด 3 คูณ 100 วงเล็บปิด ทีนี้ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณนะครับ จะได้เท่ากับ วงเล็บเปิด 0.45 คูณ 3 วงเล็บปิด คูณ 100 จะได้เท่ากับ 1.35 คูณ 100 เท่ากับ 135.00 หรือ 135 นั่นเอง ข้อสังเกต ผลคูณได้จากการคูณทศนิยมกับจำนวนในหลักร้อยคือ 3 แล้วเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา 2 ตำแหน่ง อีกสักตัวอย่างนะครับ หาผลคูณของ 0.234 คูณ 4,000 0.234 คูณ 4,000 นักเรียนครับ เขียน 4,000 ในรูปการคูณได้ 4 คูณ 1,000 จะได้เท่ากับ 0.234 คูณ วงเล็บเปิด 4 คูณ 1,000 วงเล็บปิด ทีนี้ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณนะครับ จะได้เท่ากับ วงเล็บเปิด 0.234 คูณ 4 วงเล็บปิด คูณ 1,000 จะได้เท่ากับ 0.936 คูณ 1,000 เท่ากับ 936.000 หรือ 936 นั่นเอง ข้อสังเกต ผลคูณได้จากการคูณทศนิยมกับจำนวนนับในหลักพันคือ 4 แล้วเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา 3 ตำแหน่ง
หลังจากนักเรียนฟังวิดีโอไปแล้วนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 47 ต่อจาก ชั่วโมงที่แล้วนะคะ จนถึงหน้า 55 นะคะ ถ้านักเรียนฟังแล้วไม่เข้าใจนักเรียนก็อย่ามาย้อนดูวิดีโออีก หรือดูในหนังสือเรียนประกอบไปด้วยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย